นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านนองบ้านนาเนาะซึ่งว่าหาหาบึงหาเที่ยวได้ยากเนาะม,มาเด้อเนาะมาเที่ยวเนะวาะ <laughs> มาเที่ยวทุ่งให้ทุ่งนาเนาะเป็นบรรยากาศที่คอยขําลงแรงคุณวาเนาะแสงจะเป็นรับฟ้าแสงจะเป็นรับฟ้าหรือว่าอาทิตย์อัสดงแล้วนะคุณวาเนาะอ แนมไปกับบุหีเข้าตรงเนาะยังมีเฟินเกี่ยวเข้าแล,แล้วแล้ว,ลวมีต่อต้นไม้ใบหญ้าเนาะเออมีงูมีงัวมีควายเนาะมีอยังมีเขียบหอง,งอยู่เนาะเออนกนะนกแดงเนาะลมกระพัดเย็นๆตอนนี้นเนาะอ๋อ,อหนาวเว้ยนีแ่แหละมากินข้าวนี่ก็ได้เนาะข้าวปลา <c oughs> แถวนี้ก็เป็นเขตบ้านหนองทาเขตบ้านหนองทาใต้บนหนองทายเนื้อเนาะหรือว่าห้อยหงส์เนาะปิดกันใส่แดงพวกม่ใส่แดงแล้วเวียดชีวิตแบบสาวให้สาวนานี่พวกเขาจะเห็นว่าเป็นชีวิตแบบเรียบง่ายเนาะเออมีกับกินบ่มีกับกินเนาะเออเข้าบ่ได้หาป่า บได้ซื้อเนี่ยนึกว่าเขาไปซอกเอาเนปปาะตกปลาเนี่เนาะเออ <c oughs> มาให้ว่าจังซันนะน้นอง <c oughs> เออข้าบัวห่าในใส่เรา <c oughs> เ, <c oughs> เข้าบัวหา่านเนว่ามีแล้วเนาะ <c oughs> เข้าเต็มภาป่าเต็มถ้วยแบบนี้นะเนาะมี <c oughs> ความสุขชีวิตแบบเรียบง่ายเนาะโ <c oughs> บได้เจอกับสิ่งท้าทายใหม่ไหม <c oughs> คือฮอลล์เนาะชีวิตเรียบง่ายมันหยาบชีวิตเรียบง่ายเนะเออตื่นมาแล้วก็มีแต่ว่าไปให้ไปนาเนาะทำการผลิตเพิ่มพูนการผลิต คือเฮาอยู่ในคนหลวงอยู่บอลในเมืองใหญ่นี่ตื่นมานี่ต้องกระเริฐกับแต่สิ่งท้าทายไม่ไหมเนาะมกเพชรหน่อยนึงกับที่ซื้อได้นอนอยู่ในคนหลวงเนาะสีแล้วนาะชีวิตแบบบ้านนาของพวกเขาเนาะท้ายที่สุดแล้วคนเฮานี่ก็มักแบบเป็นธรรมศาสตร์เนาะย้อนว่าจะไหนจะว่าจังซันเนาะคือเจ้ามีเฮือนใหญ่อยู่ในเมืองแล้วเจ้าก็ยังมีเงอนสวนเนาะ มีเงินสวนมีนามีเอออยากไปอยู่เงินสวนมือหนึ่งสองมือต่อทิศเนาะแสดงว่าให้โหว่าเฮานี่ถึกสภาเป็นล้อมบีบบังคับเนาะให้ไปไปตามนั้นซื้อๆเนาะที่จริงแล้วไครกับมักบรรยากาศแบบนี้เนาะมาดูอยาไปเฮือนนำแม่ไปใช่อยากไปเฮือน้ะไปเป็นเหยือนะแสดงว่าพี่ตี้มุมมากเอาถ้ามึงอันน่ะรูปมึงเนาะอันทุ่งนากระพงเฮียนนี่มักอยู่บนไหน ทุ่งนากับสปริงมอสอีที่ซิปใส่ทุ่งนากับสปริงมอสซไปใส่ฮะฮะลาซิปใส่ไปทุ่งนาซีไปนี่เลยไปทุ่งนาว่ะโอ้ทิ้งของเด็กกับทุ่งนาเด้ที่ซิปใส่ทิ้งของกับทุ่งนาสิไปใส่ไปทุ่งนาทุ่งนาคือเก่าแสดงว่าเนาะไม่เห็นแต่ลูกสาวให้สาวนาได้หนึ่เนาะก็ยังมักหนาเนาะเออหนุ่ยผ่านหูอย่างนี้เนาะเออนี่แหละคือว่าเนาะ บอลอลไรโมคนลาวของเขาอันนี้แม่นด้ติดพันกับธรรมชาติอีรีได้เนาะอันนี้เม่นไหนบอลไม่เห็นตีบอลบอลอีฟบอลยินหน้าไหมยินหน้าอีพ่อสบายดีบอลนี่ยิงดูเสียงกับเขียดดิบบงเขียดหน่งยดิเขียนตะบองมาเอ็ดเลยเนาะเมนได้ยินได้เสียงเพลงมากบอเขียนตะบองเออมากบอตะเขียนแม่มากบอเขียนตะบองมากบอเขียนตะบองเขียนตะปาดบ่มากบ่มากไม่เขียนตะบอง จะตาป่ามันใหญ่เนาะพี่ต้องป้องตัวนี้ยชอบไปทุ่งนาเขตนองน้อก,ก่อนนี้โอ้แห่งบรรยากาศคับก,ก่อนนี้น้อเพราะว่าสีเห็นน่ะน้ะตอต้นไม้งงงงอ้อมหัดทง่งแล้วก็สีเห็นแบบภาพบรรยากาศที่แบบว่าผูนเนาะแหนมขึ้นไปเห็นผูน,นี่โอ้เนาะแห้งคับก,ก่อนนี้นาะพูดมีโอกาสไปลิ้นลักซาอูเนาะอยากเมื่อแล้วเอ้าอยากเมื่อแล้วใช่มามักทุ่งนาใช่มามักทุ่งนา บอกมากล้วอยากเงาแล้วโ้ยไปวทีมเดบีเขามาไมาใจเบียนะผมก็มาออกมเฮือน่ะไปกลับเนาะไปกลับไปบายบายทงนาเลยบายบายทงนาไปจุลาบายบายปกจับไว้ให้บกอมไ้บีนะบายบายไหม้ยไปอ๋อว้ไปฮมจักโก้ำหรบอม no oh, you did